OIC Be Smart First Jobber โครงการนี้เป็นอีกความตั้งใจของสำนักงานคปภ.ในการดำเนินการโครงการนี้ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้ว เพื่อเป็นการขยายกลุ่มเป้าหมายการส่งเสริมความรู้ด้านการประกันภัย ให้ครอบคลุมและกว้างขวางมากยิ่งขึ้น โดยสำนักงานได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของกลุ่มเยาวชน นิสิตนักศึกษา ซึ่งถือเป็นกลุ่มเป้าหมาย 1 ใน 9 กลุ่มเป้าหมายหลัก ตามแผนปฏิบัติการด้านพัฒนาทักษะทางการเงิน ปี 2565 ถึง 2570 นอกเหนือไปจากกลุ่มอื่นๆ เช่นวัยทำงาน ผู้สูงอายุ และกลุ่มประชาชนฐานรากเป็นต้น การทำงานของโครงการ OIC Be Smart First Jobber ปีที่ 2 โครงการนี้มีความแตกต่างพิเศษเพิ่มขึ้นจากโครงการในปีที่ 1 โดยดำเนินการภายใต้แนวความคิด Insure Experience เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับนิสิตนักศึกษาและคณาจารย์ผ่านกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ Explore การเติมเต็มความรู้เกี่ยวกับการประกันภัย เพื่อบอกเล่าความสำคัญของการประกันภัยรูปแบบ 24/7 หรือ 24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตน้องๆ นิสิตนักศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นทำงานจนถึงเกษียณ ทั้งการประกันชีวิต การประกันภัยรถยนต์ การประกันภัยที่อยู่อาศัย การประกันภัยเดินทาง การประกันสุขภาพ การประกันภัยที่เชื่อมโยงกับการลงทุนและการวางแผนภาษี ผ่านการบรรยายแบบ Interactive จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สัมพันธ์ เนตยานันท์ การบอกเล่าประสบการณ์ตรงจากอินฟลูเอนเซอร์และศิลปินได้แก่คุณเต๋า หรือคุณเต๋า The Voice The Voice All Star ที่จะร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและประสบการณ์เชิงบวกด้านการประกันภัย รวมถึงความเข้าใจในเส้นทางสายอาชีพของการประกันภัยที่รองรับบัณฑิตจากหลาย ๆ สาขา โดยสำนักงานคปภ.ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดีจากภาคอุตสาหกรรมประกันภัย ในการส่งวิทยากรตัวจริงเสียงจริงเข้าร่วมการบรรยายตลอดโครงการครับ ซึ่งในปีนี้สำนักงานคปภ.ได้เปิดโอกาสให้น้องๆนิสิตนักศึกษานำเสนอผลงานดังกล่าวในกิจกรรมในสถานศึกษาแต่ละครั้ง และมีการจัด online coaching ให้กับผลงานที่เข้ารอบชิงชนะเลิศ รวมถึงมีการเพิ่มเติมเงินรางวัลรวมถึงสูงถึง 100,000 บาท โครงการเตรียมพร้อมสู่วัยทำงานการประกันภัย OIC BeSmart First Jobber ปีที่ 2 ยังคงดำเนินการไปยังสถาบันศึกษารวม 4 แห่ง โดยในปีนี้สำนักงานจะได้ขยายกิจกรรมไปยังสถาบันศึกษาในภูมิภาคเพิ่มเติม โดย 4 ครั้งประกอบไปด้วย มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒ 13 พฤศจิกายน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 14 พฤศจิกายน มหาลัยสงขลานครินทร์ 24 พฤศจิกายน และมหาลัยเชียงใหม่ในวันที่ 26 พฤศจิกายน นอกจากนี้เพื่อเป็นการต่อยอดเพิ่มเติมจากการจัดกิจกรรมในสถานศึกษาทั้ง 4 ครั้ง สำนักงานได้มีการจัดประกวดนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมการเข้าถึงระบบประกันภัยโดยนิสิตนักศึกษาสามารถส่งผลงานเข้าร่วมประกวดในรูปแบบนวัตกรรมเชิงความคิด หรือ conceptual idea โดยจัดส่งในรูปแบบของงานที่นำเสนอเข้าใจง่ายสำนักงานคปภ.ร่วมกับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะคัดเลือกผลงานที่ดีที่สุดจำนวน 6 ผลงาน เพื่อนำเสนอในรายละเอียดในรอบชิงชนะเลิศเรียกว่า Final Pitching ในวันที่ 30 พฤศจิกายน โดยมีเงินรางวัลสำหรับผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศและชมเชยจำนวน 100,000 บาท พร้อมโล่รางวัลในโอกาสและโอกาสในการพัฒนาผลงานดังกล่าวเพื่อใช้ในการส่งเสริมความรู้และการเข้าถึงการประกันภัยต่อไปครับ การดำเนินการกิจการตามโครงการในครั้งนี้สำนักงานคปภ.เชื่อมั่นว่าจะช่วยส่งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจความมั่นใจในการประกันภัย เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงในทุกๆ ช่วงเวลาของชีวิต และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของอุตสาหกรรมประกันภัยรวมถึงเน้นย้ำบทบาทการทำงานของสำนักงาน ในฐานะหน่วยงานที่ทำหน้าที่ทั้งกำกับดูแลตรวจสอบเพื่อเกิดความเป็นธรรมและประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน รวมถึงหน้าที่สำคัญอีกด้านในการส่งเสริมให้เกิดการตระหนักรู้ความเข้าใจการเข้าถึงระบบประกันภัย นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจที่สำคัญให้กับน้องๆ นิสิตนักศึกษา ในการพิจารณาเส้นทางสายอาชีพด้านการประกันภัยเป็นหนึ่งในตัวเลือกภายหลังสำเร็จการศึกษาครับขอบคุณมากครับ